เทะตุ้มเป๊ะ ไอ้เหี้ยแฝงพากูไปอ่ะไอ้เธออยู่ปะ แม่งพากูไปในสอนอคือเละไอ้เหี้ยเละแบบตุ้มเป๊ะอ่ะสงครามล็อกมือมึงเคยเห็นปะ ไอ้เหี้ย
รออะไรอ่ะ
สงครามล็อกมืออ่ะวิ่งล็อกมือกันอ่ะไอ้เหี้ยกูก็เพิ่งเคยเห็นเนี่ยไอ้เหี้ยแบบ
ผมเห็นผู้หญิงเขาเถียงกันนะโอ้โหบอกถ้ามันไม่ยอมปลดก็จะล็อกคืนเหมือนกัน
ไอ้ใหญ่นี่ก็แอคเลยเหี้ย
ยังไม่เห็นมาเลยเนี่ยลุง
มันอะไรวะไอ้แฟงไอ้ใหญ่อ่ะไอ้
ก็วันนี้
มันบอกว่า
ใหญ่อ่ะ
มันบอกว่าอะไรอะไรของมันไม่รู้อะลุงผมจำไม่ได้อะแต่พูดแบบบ้าอำนาจหน่อยอะ
เอาก็วันนี้ที่กูโดนกันที่เนี่ย
เหมือนมันไม่ยอมอะ
ก็ที่กูโดนกันสนามบินล่างอ่ะ
อ๋ออ๋อรู้แล้วรู้แล้วรู้แล้ว
ไอ้แฟง
พี่มันพูดกับผมว่าอะไรรู้ไหมผมบอกว่าปลดล็อกมือผมครับเพราะว่าตอนเนี้ยคุณแพ้แล้วเพราะว่า
อ่า อ่า
เดอะไวท์เฮาส์อะอยู่กับผม มันบอกว่าเดี๋ยวคุณจะได้รับผลที่ตามมา
น่า
มันบอกอย่างเงี้ย
ผลที่ตามมาควยอะไรตอนนี้ยังไม่ได้รับผลนี่หรอไอ้เหี้ยพวกกูต้องเหลืออะไรเนี่ย
โอ้ ไอ ไอ้เหี้ยตัวหัวแดงที่มันด่าบางนี้มันบอกว่าคุณเอ้ยเขาไม่ได้ใส่ตะกร้อเข้าปากหรอครับไอ้สัตว์แม่งด่ากูด้วย
เออเออเออไอ้เชี่ยนั่นปากดีมันบอกอะไรนะมึงไม่โดนปลดมือแน่อะไรของมันก็ไม่รู้ มันพูดกับผมอะไอ้หัวแดงไอ้เชี่ยนั่นอะ ไอ้เวทอะไรนะ
เวดวิลสันเดดพูลเดดพูล
เออ เออไอ้เหี้ยเออใช่ไหม
ก็ติงต้องเหมือนกันเดด
ถ้าตอนนี้มันยังไม่ปลดมือเราอ่ะเราก็อยู่หน้าโรงพยาบาลอยู่อ่ะแพง
ใช่ใช่ลุงมันจะกระทืบอะไรผมก็ช่างอะผมจะยืนอยู่ตรงนั้นอะ แล้วอยู่ดีๆมันวิ่งมาปลดเลยรั่วสงสัยสงสัยอันนี้ละหัว
สงครามเนี่ยเราชนะได้เว้ย
หัวเราจะ
สำนึก
ให้มันทืบจนกว่ามันจะเบื่อ เบื่อเราอ่ะ
<laughs> มันเดี๋ยวมันก็เบื่อเดี๋ยวมันก็เบื่อเนี่ยทรงมันเบื่อแล้วก็21
จริงๆ ใช่แล้วมันก็เบื่อ
21มาขอคุย21มาขอคุย
มันเริ่มเบื่อแล้ว
ว่าอะไรนะว่าผมว่าทำแบบนี้มันไม่ถูกต้องอะไร
มันพูดว่าผมว่าเขาเอาไปให้แก๊งอื่นผมว่าเขาทำเกินไปเขาบอกอย่างนี้
เออเออเออ
โอ้เพิ่งรู้สึกตัวเหรอไอ้สัตว์
เออเออแม่งมึงควรรู้สึกตั้งแต่มึงมารุมกระทืบกูแล้ว
แต่วันนี้เหมือนว่ามันได้ประมูลไม้ปะ ที่บอกจะเปิดประมูลอ่ะมันไม่ได้ประมูลใช่ปะเหมือนว่ามันเรียกคนไปเอารถไอ้นี่ปะ
ไม่รู้มัน เออ เข้าไปเลย
เอารถมาลุมตาลิบันแล้วปะ
เข้าไปเลย
เนี่ยมีพวกมันอยู่หน้าโรงพยาบาล
เอามาเข้าเลยเออ
ถ่ายรูปไอ้แฟงไปฉี่
เออโอเค
เอ้ยมา
ดิ ไหนเถอะ
เอ้ยเอาดิเอาดิเอ้ยไอ้เหี้ยชุลมุนฉี่ดิ
ฉี่ดิมึงฉี่ดิมึงฉี่ดิ
เอ้ยไอ้เวทมามึงยืน
เอยเอยถ่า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 ยแล้วอย่าเพิ่งโพสต์นะพี่
เออมึงเยี่ยวใส่ที่นอนมันอ่ะ
โอเคโอเค
มึงบอกเดอะไวท์เฮาส์ใต้ตีนพวกกูตลอดไปนะ
แล้วกันนะขอเด็กชี้แล้วก็ชี้ได้
เอาเลยเดี๋ยวเอา
มาช่วยกันลุมฉี่หน่อยมาช่วยกันลุมฉี่หน่อย
เลขไหนเลขไหน
ยืนเลยยืนเลยเดี๋ยวกูเองเดี๋ยวกูเอง
อยู่ไหนนี่เวท
มายังมายังมายัง
มาช่วยกันลุมฉี่หน่อย
อยู่ไหนพี่อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน
มาดิมาดิมาดิไอ้พัดจะถ่ายเหรอ
มาช่วยกันลุมฉี่ดิ
ถ่ายเลยไม่ถ่ายผมอยากถ่าย
เจ๊อยู่ไหนพี่
เดี๋ยวพี่ถ่ายเดี๋ยวพี่เอ็งจะถ่ายหรือใครถ่าย
ให้ถ่ายอ่ะ ถ่ายเลยมึงอะถ่าย
พี่ถ่ายเลย
ถ่ายแล้วอย่าเพิ่งลงได้ไหมพี่
อยู่ไหนกันครับ
ฉี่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 ใครไม่ฉี่อ่ะ
ทางไหนทางไหน
พี่เปิดตัวพี่บัก อะพี่เปิดตัวพี่บักอะ
P E E P E E P E E เออ
เอาถ่ายนะถ่ายนะ
เออเออถ่ายเลยเดี๋ยวให้เห็นโลโก้ด้วยแป๊บนึงเอาใหม่
ให้โพสว่าอะไรให้โพสว่าอะไร
ให้โพสต์ว่า
เดอะไวท์เฮาส์ใต้ตีนพวกกูตลอดไป
อย่าเพิ่งโพสนะพี่อย่าเพิ่งโพสนะเก็บรูปไปก่อนนะพี่
ไม่ต้องกลัวหรอกตอนนั้นกูก็โพสเลยกับพี่อาเธอร์ใช่
เอาไป เนี่ยลุงมันเอาผมมาขังใต้เนี่ยผมจะพาไปดู
เห็นแล้ว ที่มันมีห้องขี้ห้องเยี่ยว
นั่นไอ้เคียมีอัตโนมัติ
โพสไปแล้วมึงดูดิ
นะ สวย ขึ้นรถเลยใครไม่ขึ้นขึ้นหมดแล้ว
มีเสียงรถมา
เอาแม่งเลยไปละ
พี่จอดรถไหนอ๋อ
มัน
พวกเรา
มึงไหนเจ
ใช่
อ๋อเจ
แล้วมันมีโผล่หัวอยู่ไหนวะ
เอ้ยมันหลูบใครวะน่ะ
ไปเด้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 
หลูบมันหลูบพี่โจอยู่พาวหน้าโรงพยาบาลอ่ะพี่โจยังนั่งกับเราอยู่ไม่ใช่เหรอเมื่อกี้
ไปไหน
ดูในวอดิดูในวอดิ
เอาไม่อยู่ในวอละ
นู่นไอ
ไปไวยังวะ
หน้าโรงพยาบาลหน้าโรงพยาบาล แดนเขียว
อ๋อศพหลุดป้ามันตีกันเมื่อกี้มันตีหิ้วมาเนี่ย
เอ้ยทำไมโจ้หลุดมือเหรอ นะรถไอ้รถใครอะใครเอามา
มีไอ้เชี่ยวผ่านคันหนึ่งอะ ปั๊มได้ปะไม่เข้าโรงพยาบาล
ไหนอะ
โรงพยาบาล
ก้อนเหรอ
ไอ้ไม้ที่เหลืออยู่มันกี่ร้อยป่ะ ที่พวกมึงเล่นกันอ่ะ
มันมีประมาณ 3,000
น่าจะร้อยนะครับลุง ไม้ห้าหมดเลยครับที่เหลือ
พี่อาเธอร์สตาร์ทเครื่องดิ
พี่เดียวรับหน่อยได้ไหม
พี่ทามไปไหนอะพี่
เฮ้ยลงไปช่วยเพื่อนหน่อยคนนึงอ่ะ
เออไปพี่
ข้าวที่มาด้วยกันนะรถอะ
อยู่เยอะอ่ะพวกมึงมารวมกันเลยเล่นแม่งไปนะเผื่อไหวตัด
เราไปดูเลย
ไหวป่ะมึงว่าไหวไหม
ไม่ไหวพี่ไม่
ไหวนะไหวนะไหวนะ
ไม่ต้องเสือกไอสัตว์เสือก ไม่ไหวคุยอะไรที่เสี่ยว
รถผมแดงแล้วเนี่ยลงที่เดิม
กับพวกมึงอ่ะถ้าแบบมีวุฒิเท่ากูกับกูยังได้เสี่ยวไม่ไหวคุย
ไม่ไหว ไม่ไหวหรอกไม่ไหวหรอก
ไอ้โง่มึงเช็คสภาพตัวเองก่อนเถอะไอ้กากไอ้เด็กเหี้ย ควายฝีมือไม่มีเลยไอ้โง่ไอ้เหี้ยโง่ไม่ไหวคุยมึงไอ้เหี้ยเสี่ยว
เพื่อนลงแล้วเพื่อนลงแล้ว
กระลากระลา
ไม่เลย
ได้อยู่พี่หนีได้
เพื่อนดิมึงช่วยเพื่อนด้วยดิ มันเยอะนะ
เติมนี่มาเติมนี่มาเติมนี่มาเติมดิมาเติมดิ
แล้วกักศพมา
เนี่ยผมมีอาวุธด้วยดิแล้วผมแคสอ่ะอยู่นอกเมืองคนเดียว
อยู่ไอ้แลนเขียวแลนเขียวแลนเขียว พี่จริงผมลำอยู่
มาแล้วเพื่อนอยู่ไหน ศพมันศพมัน
เล่นค่อยๆเล่นดิค่อยๆเล่นดิเพื่อน
คนเพื่อนรักกันรัก ไหวไหวไหว
คนมึงอย่างนำเลยมึงใจร้อนเกินเพื่อนเมื่อกี้มึงไม่ใจร้อนเหรอวะ กดอุ้มไปเลยพี่กดอุ้มไปเลยกดอุ้มไปเลย ไม่ไอเราห่อได้ปกติแล้วนะตอนเนี้ยเขาแจ้งมา โอเคไม่ถ้าตำรวจไม่พอไม่ต้องห่อพี่ ไม่แต่กูอยากรู้ว่าตอนนี้พ่อบ้านเขาเข้าฟารัสแล้วหรอแล้วแต่พ่อบ้านเขาตีไม่ได้นะแล้วก็เขาเป็นประชาชน ใช่ถึงเป็นพ่อบ้านก็ตีไม่ได้ พี่เจสบอกว่าให้เล่นเลยนะพ่อบ้านเขาอะ เขาเมื่อกี้เขาคว้าปากหลังเขามา ใช่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรคนเขาก็น้อยกว่าเราปล่อยเขาเล่นไปเลย
เห็นไหมล่ะตกดึกไอ้เหี้ยพูดดีไอ้เหี้ย ตอนหัวค่ำอะฟอร์มไอ้เหี้ยฟอร์มด่าฟอร์มอะ ตกดึกเป็นไง หน่อยเกิบ
ครับ แม่ ไปเกิดอีกคนหนึ่งแล้วนะ ไปแล้วไปแล้วเริ่มไปแล้วเริ่มไปแล้ว
อ๋อเฮียมันไม่มีหมอแล้ว
ไปเล่นได้ครับระวังระวังไปเล่นได้แล้ว
ตายหมดแล้วเนี่ยพี่ข้างโรงพยาบาล
ตายหมดแล้วตายหมดแล้ว
กักศพกักศพ
อยู่ฝั่งไหนอะอยู่ฝั่งไหนอะ
ต้องมาต่อยพี่ตายสี่แล้ว
ครับ
ตามพี่มาคนนะ
ลองไปนะ
ได้สองคนเลย
ขึ้นมีรอไว้ก่อน <laughs> ไม่ขึ้นอะไรทั้งนั้นแล้วของอะไอ้เหี้ย
คนไหนพี่คือพี่อาเธอร์เป็น
ขึ้น
โอเค โอ้โหกูจำได้กูโดนพีเทอร์ด่า ร้อน
กูก็โดน
กูโดนนี่กูร้อน
ไหนพี่โจอยู่ไหนผมอยู่หน้าโรงพยาบาลนะ
รับเจมาแล้ว
โอเคพี่รอครับไอ้งั้นผมจุกก่อนนะ
แฟงกระโดดแฟงกระโดดไว้แฟงแฟง
OER โดเนทมา 500 บาท
เอาผัดขาว
สู้สู้ครับ
พี่รับหน้าโรงพยาบาล
คอมครับ
เอาผัดขาวผัด
พี่ข้างหลังข้างหลังผมอยู่ข้างหลัง
ไม่ใช่ ไหนพัดไหน
พี่ข้างหลังหน้าโรงพยาบาลเลยตรงหน้าโรงพยาบาลเลยพี่อยู่ นี่
ขึ้นรถแล้วนะ
อุ้ย
คอมครับพี่
ไปพารถพี่ไปก่อน
รอดหมดปะเรารอดหมดไหม
มันไล่ปะ
พี่วินปะ
เออเป็นไรช่วยได้
วินรถพี่วินนะ
ผมออกมาไกลแล้วออกมาไกลแล้ว
เอาแม่งตรงนี้แหละ
แบงค์รอดยังวะ
ไม่น่าแต่งเต็ม
ปุ๊บรอดเลย
รอดเหรอพี่ปืนรอดแล้วปะ
เฮ้ยได้เอาผ่านไปแล้วนะไปรับเพื่อนได้หน่อย
พี่หาวิ่งอยู่วิ่งหนีแอบ
ผมวิ่งมาร้านตัดผมแล้วอ่ะแลนเขียวอ่ะ
ขอรับไม่ใครโดนอีกปะ
แค่โดนอยู่
เนี่ยวะไอเนี่ยวะไอเนี่ยวะ
อยู่บนรถ
ป๊อปอ่ะ
มีอยู่สองคน
ไอโน
มายังเกิดยังเกิดยัง
ไอโน เดี๋ยวพี่อาเธอร์ป่ะ
เกิดแล้ววิ่งมาเกิดแล้ววิ่งมานะ
พี่เธอวิ่งมาพี่เธอ
เอาวิ่งกระโดดลงมาได้ป่ะเธอกระโดดลงมาเธอกระโดดลงมา
ไปไหน ไปแล้ว
กระโดดลงมาได้ป่ะ
ผมรอดแล้วลุงรอดแล้ว
พี่นมขึ้นรถแดงมา
สวยแล้วชายไอ้เชี่ยแม่งอย่างเยอะไอ้เหี้ย เฮ้ยเอาไอ้แปดปะ เอาไอ้แปดปะ
ได้ผมมาครับผมพาไปพาว
ได้ รับเพื่อนเราเดี๋ยว
ส่งผมแลนไอ้นี่ก่อนได้ป่ะพี่อีโคข้างหลังไอ้กลางข้างหลัง
ไม่เป็นไร
นอนแล้วง่วงวันนี้นอนไป3 ชั่วโมงเอง
ไปเรียนมาเหรอ
อุ้ยมันไล่มาเนี่ยใช่ เหมือนข้างหลังมันตามมานะพี่
ไม่เป็นไรปล่อยเลยครับปล่อยเลยครับ
อยู่อู่พี่อู่กลาง
อุ้ย
แฟงผมรถคันแดงพี่แฟง
ที่อู่กลางรับหน่อย ตอบเรา
ใครรับได้ปะ
กำลังไปกำลังไป ไหนอูกลาง
เอที่ขึ้นแล้วครับโจอู่กลาง
ปั๊มกับบนทางด่วนไม่รู้
ไอ้นมไอ้นี่อยู่นะ ไอ้นมไม่
รอดแล้วนะกูรอดแล้วนะ
น่าจะนรอดหมดแล้วงั้นนะ
ขายข้าวอ่ะ
ยังมีอยู่ยังมีอยู่พวกเรายังมีอยู่มีไอ้นมอยู่
ฟังเพลงอะ
แม่งอยู่กันอย่างเยอะเลยว่ะ